สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องพ้อกับบ่าวอ้วน สาวจ้อยครับ มื้อนี้ก็กินข้าวพี่น้องข้าว หมูข้าวหยังข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง
เขารวม
ตอนนี้ น่าจะรวมกันอยู่ในเมนูเดียวครับคาบเดียว นี่ครับ ข้าว หมูแดดเดียวพี่น้องส้มตำครับ กินง่ายๆนะกับผักกินกับข้าวปุ้นครับ
อืมโอเค
นี่ครับอีกเมนูนึงครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง
ไปเป็น
ก้อยกุ้งเด้อ
อืมลม
คั่วสุกแล้วแหละพี่น้อง คั่วเอาครับ
ตั้ง
ช่วงนี้
มาอย่าง
มามา
คือเป็นเบาหวานบวมขึ้นตา เป็นหนักขึ้น
มาเด้อมาเด้อ
เป็นหนักขึ้นตา
นี่ครับ สุกใหม่ๆพี่น้อง
อ่าตัวฟ้า
ก้อยกุ้งครับ
อืม
นี่พี่น้อง
มันแซ่บเบ้อ
แซ่บแหละนี่ กินเป็นปะ
จะใส่ปลาแดกเหรอ นัวปลาแดก
ใส่ ปลาแดงน้ำ
เอาไป
กินเป็นอยู่ปะ เป็น
ใส่เออมาชิม
อ่ะพี่น้อง นี่ครับ
ท่านได้ชิม
มาลุยเลยโอ้ยนี่เจ้าบอง
น้องชิมลาบอกท่านได้ชิม
สิ้นแดดเดียวมาเด้อพี่น้อง
เบิดเท่านั้นแหละสิ้นแดดเดียวก็เจียวบง
เออนี่พี่น้อง
ก็จะเอาตัวนี้ออกไปตาก
จะเป็นสุนี่ครับ
มันจันเขาก็เอานั่นไป
เจ้าบอง ก้อยกุ้งพี่น้องเอาเอาสิ้นสิ้นแดดเดียวก่อนเนาะ
สิ้นแดดเดียวกับเจียวกับเจียวบง
คำโป่ง โอ้แซ่บคำโป่ง โอ้แซ่บพี่น้อง แจ่วจำแจ่ว
ป้าแฮมบอกไปเลยครับไปเบิ่งคลิปเลยนะคลิปตัวเพื่อกินหวาน
อืมยังแซ่บพี่น้อง
เริ่มหมุนตัวแทน
อืม
ไปตัดต่อคืนนี้มั้ง
นี่ครับ ตัดพริก จวด
ไปซื้อคอมยาอันนึงมาทั้งตัดต่อ
มาด้วยพี่น้องเลย
ไปได้คอม
นี่ครับ ก้อยกุ้ง
ไปพร้อมกันแหละ
อืม
ห้องคู่ตรง
แซ่บพี่น้อง
ใกล้ๆกับใกล้ๆกับตรงข้ามกับตามันบอก
ใส่ปลาร้าเด้อนี่เด้อ บ่าวอ้วนปรุงมาเรียบร้อยใส่ปลาแดกครับ
มันมีร้าน ไป ผ่อนเอาบัตรประชาชนผ่อน
ร้านน้อย
มันก็บ่ได้น้อยนะ สักล้านหนึ่งช่วงบัตรประชาชนผ่อน
อืม
เอาเพราะว่าจะเป็นนางเอกเจ้าอีออนเจ้า
ทอดซิ่งกับแซ่บพี่น้อง
เสียตังค์มือแบบ
พาไป เมื่อกี้ก็จักไปซื้อน้ำพันอะไรตอนนั้นที่ซื้อที่เทศบาล
มาพี่น้อง ส้มตำเนี่ย ใส่ปลาแดก
ที่จะมีร้านเดียว ที่ว่าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนั้นบัตรประชาชน จางตรงนั้นตอน
เจียวบองครับ
ที่พระค่าหลาย บวมข้าวเหนียว
สามสั้นพี่น้อง สามสั้นไอ้ หมักน้ำปลาครับตัวนี้
กินข้าวเหนียวมื้อเดียวก็ตาย
อืม เนาะพี่แมน
นี่เด้อ
แน่นขึ้นพี่น้อง
พี่น้อง ผักคะ กินพะโล้พะง่ายเขาวะ
มันจังแซ่บ
กินคำใหญ่
อยากกิน ปิ้งเห็ด
อืม
ปิ้งเห็ดอันน่ะ
แซ่บพี่น้อง
เอาตัวใหญ่ๆหัวน้อยๆอันนะ ที่ซื้อในตลาดนะไปซื้อนะ
อืม
คุณกินในหัวน้อย
อืม
เรียกไปแม่ตู้ ไปซื้อมา ก็เลยอยากกินย่าง พากันย่างกิน
แซ่บพี่น้องแซ่บตำกุ้งแซ่บเลย
แซ่บเบิดเลย บอกเอายาย เข้ากับกินเถอะ
อันนั้นบ้าละอันนั้นอะ
ฮะ
หมาล่านะ
บ่ได้มาละ
ยี่เทบิ
ปิ้งแต่เกลือ
สั้นครับหิวข้าวพี่น้อง
คือแต่ก็เอาปิ้งแต่เปลือง
อืม ก้อยกุ้งกัน มีเป็นน้ำเหยื่อครับพี่น้อง ไม่ใช่เหยื่อไอ้เบิ่งเดียวเหยื่อ เหยื่อปลามักเนื้อกิน เป็นไม่น่าบ้าเว้น จะเอากล้วยหอมใส่ เพื่อมันหอม ดักกุ้งครับ
บ้า
ลองเบิ่ง นี่บอกว่าใส่ปลาร้า ไปดักกับปลาแดก เมื่อหน้าเดี๋ยวใส่กล้วยหอมเบิ่งพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้ได้ถ้วยนี่แหละครับ
หลายเลยเนาะ
ใส่ ใส่ สองทุ่มครับ ไปเก็บสามไปเก็บห้าทุ่ม เต็มถ้วย
อ่า แล้วไปกินข้าวแล้วเหรอทำไม
จักแบบดีก็อืดอีกแล้วตาย ปั้นข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวอืด
ก็บอกตัวไปเถอะ
ออกไปแล้วมั้ง
หมูติดมันครับ หมูแดดเดียวติดมัน สาวจ้อยครับสาวจ้อยแนมตาแข็งปก ติดมัน ครับเลยพี่น้อง
ให้แล้วตะกี้ ตะกี้กินมันเฮาให้แล้ว
เมนูอยู่ห้อง ก็ต้องหมูครับแดดเดียว
เมนูโควิด
ออกไปตลาดใช้เดียวซื้อมาก็เฮ็ดแดดเดียวไว้พี่น้อง
เมนูโควิด
กระบะไปหาต้นหนู ถอดออกมาหนูก็มุดทูทูทู
ส้มตำตำหุ่งก็กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง
แซ่บ
บ่มีว่าสิโอ้ บ่เบิดเบิด
แซ่บเฉย
ตำยำดื้อนะคะ
บาย
อืม อืม อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ลากันไปด้วยหมูสามชั้นเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บ